ดูกันต่อครับ ข้อที่ 3 วิชาสามัญปี 58 ครับ x ลบ1หาร px เหลือเศษลบ1ก็เนื่องจากว่าตัวหารครับดีกรีสูงสุดมันเป็น 1 อันนี้เราใช้ตัว remainder theorem ได้คำว่า x หาร px เอ้ยโทษที x ลบ1หาร px เหลือเศษลบ1ความหมายมันคืออย่างเงี้ยครับ เราก็เขียน px เป็นตัวตั้ง ตัวหารก็คือ x ลบ1ถ้าเราอยากจะหาเศษครับ เศษมันจะไปเท่ากับ p ของตัวเลข p ของตัวเลขที่ทำให้ตัวหารเป็น0นะเราก็จับ x ลบ1เป็น0ได้ x ออกมาเป็น1แสดงว่าครับเศษเหลือก็คือ p ของ1 p ของ1อันเนี้ยเขาบอกมาแล้วว่ามันคือลบ1เศษเป็นลบ1ก็เขียนออกมาได้หน้าตาแบบนี้ คราวนี้เขาให้เราเช็คครับว่าข้อใดถูกข้อใดผิด เริ่มที่กอไก่ลบ px หารด้วย x ลบ1เหลือเศษลบ1ใช่หรือไม่ ก็ทำเหมือนเดิม จับตัวหารเป็น0 x เท่ากับ1แล้วเราก็จะได้เศษออกมาว่า เศษจะเท่ากับลบของ p 1เพราะว่านี่ไงมันมีลบข้างหน้าถูกปะลบของ p 1 p 1คือเท่าไหร่ครับลบ1ผลลัพธ์ออกมาเป็น1ผิดครับ ไม่เท่ากันกอไก่ผิด ไปดูต่ออีกข้อขอไข่ p กำลัง 2x หารด้วย x ลบ1มันจะเท่ากับเศษ เราจะได้ว่าเศษเท่ากับ p กำลังสองของตัวเลข ซึ่งตัวเลขที่จะเอาไปใส่ก็คือเหมือนกับอันแรกก็คือว่า เราก็จับตัวส่วนเป็น0หรือตัวหารนั่นแหละ x มาเป็น1เพราะฉะนั้นเศษมันก็คือ p กำลังสองของ1แบบนี้ หรือเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้ความหมายเดียวกัน p 1คือเท่าไหร่ครับลบ1ผลลัพธ์ออกมาเป็น1เท่าไหมเท่าครับโอ้โหเยี่ยมมากนี่เท่ากันแสดงว่าข้อขอไข่เนี่ยถูกแล้ว ข้อคอควาย p ลบ x หารด้วย x บวก1มันก็คือเศษเหมือนเดิมคือเศษเหมือนเดิมแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกครับ จับตัวหารเป็น0 X บวก1ได้0 x ออกมาเป็นลบ1เพราะฉะนั้นครับเราก็จะได้เศษออกมาเป็น เศษเท่ากับ p ของลบลบ1ก็คือของลบ x นั่นแหละครับเพราะ x มันเป็นลบ1ออกมาเป็น p ของ1เป็นไงบ้างครับ p ของ1เท่าไหร่ p ของ1คือลบ1อ้าวข้อนี้ก็ผิดอีกครับ ข้อคอควายผิด อ้าวไม่เท่ากันขออภัย ข้อคอควายผิด อันนี้ลบ1อันนี้ได้1ไม่เท่า สุดท้ายฮะ ข้ององู งองู ลบของ p ลบ x หารด้วย x บวก1ก็เท่ากับเศษเหมือนเดิม เศษก็จะไปเท่ากับ x บวก1เป็น0 x คือลบ1เศษก็จะกลายเป็น p ของเป็นอันนี้ใช่ไหมครับลบของ p ของ มันมีโอเคลบของ p ของลบ x x ก็คือลบ1ออกมาเป็นลบ p ของ1 p 1คือลบ1ออกมาเป็น1เท่าไหมครับอ้าวเท่าครับโอเค เพราะฉะนั้นครับ สำหรับข้อ3เนี่ยเราก็จะมีข้อถูก2ข้อคือขอกับงอ เลือกช้อยข้อ3ถูก2ข้อ เดินหน้ากันต่อครับทุกคนไป